ดี Showcase วันนี้จะเป็นตอนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งสัปดาห์ก่อนเราก็รีวิวสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy Note สาม กันไปแล้ว ผมกับคุณแพทบอกว่ามีอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งที่สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ทำงานควบคู่กันกับเจ้า Samsung Galaxy Note สาม ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือนาฬิกา Samsung Galaxy Gear นั่นเอง รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร รวมถึงมันจะใช้งานได้ work แล้วก็ดีขนาดไหนนั้นต้องมาถามคุณแพทในสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับคุณแพทครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ก่อนนี้เราค้างไว้แล้วเราก็ให้ดูตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มไปแล้วสำหรับนาฬิกาอัจฉริยะของ Samsung
ครับผม ตัวอย่าง อือฮึ ครับผม
ที่มีการเปิดตัวออกมาใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือเปิดตัวพร้อมกับ Note สาม นะครับอือฮึ
อ๋อก็เรียกเสียงฮือฮาได้มากพอสมควรทีเดียว
ใช่ ก็ถือเป็น เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เป็นลูกเล่นให้กับผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้ ได้มีอะไรเล่นเพิ่มขึ้นจากตัวมือถืออย่างเดียวนะครับ อือฮึ
อืมครับสำหรับคอนเซปต์หรือว่าการออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้จริงๆเนี่ย
ก็
Samsung เขาเน้นหรือว่าเน้นชูจุดเด่นด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อือฮึ ก็คือมันจะเป็นเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า อย่างเช่นเรา
อ๋อ
เราไม่จำเป็นต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูว่ามีใครโทรเข้า
อ๋อ
หรือเวลามี message เข้าก็ใช้ดูจากนาฬิกาได้เลย
คือบางบางคนเนี่ยมือถือไม่ได้อยู่ใน
อือฮึ เวลาเก็บมือถือไว้ในกระเป๋า
ไม่ได้อยู่ในมือตลอดเวลาเก็บไว้ในกระเป๋าบ้างอยู่ในเป้สะพายบ้างก็ต่อไปนี้เพียงแค่ยกนาฬิกาขึ้นมาดู
ใช่ อือฮึ ยกนาฬิกาขึ้นมาครับ
ก็จะรู้เลยว่าใครโทรเข้ามา
ใครโทรเข้ามา มี มีข้อความอะไรเข้า อะไรอย่างงี้
อ๋อคืออ่านข้อความได้เลยไหมฮะ
อะฮะ ดูปฏิทิน อ่าน อ่านข้อความได้
อ่านข้อความได้เลย
ใช่ อ่านอีเมล
สมมุติว่า
อ่านข้อความ หรือว่าใน
คนโทรเข้ามาก็รับสายได้เลยเหมือนกัน
ใช่ ก็ก็เป็นจุดเด่นที่
โอ้โห
Samsung พยายามเพิ่มขึ้นมา อือฮึ
อืมครับเอาล่ะอยากเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วเรามาดูรูปร่างหน้าตาดีกว่าว่านาฬิกาอัจฉริยะจากค่าย Samsung เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นการเปิดตัวค่ายแรกๆในโลกเลยนะ
อือฮึก็ถ้า
ใช่ไหม
ถ้าในกลุ่มของอุปกรณ์มือถือก็จะเป็นแบรนด์ที่
อืม
สอง จาก Sony Sony มี Smart Watch ออกมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อ๋อแต่ตอนนั้นก็มี
เพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศไทยเท่าไร
อ่า
แล้วก็กลุ่มคนใช้
อ๋อครับ
Sony มันมีจำกัดนะอือฮึ
อ๋อครับเอาล่ะมาดูรูปร่างหน้าตากันดีกว่าครับ
แต่พอ ครับผม ก็รูปร่างหน้าตาจริงๆ คือตัว Galaxy Gear มันจะมาพร้อมกรอบนี่นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบหนังเช่นเดียวกับฝาหลังของ Note สาม
เหมือนกับฝาหลังของโน้ตสามเลยนะหนังตรงนี้
อือฮึ ก็คือ กรอบตัวนี้ก็จะช่วยในการเป็นใช้สำหรับชาร์จด้วยก็คือเป็นพอร์ต
ครับ
Micro ยู เอส บี ธรรมดา
เสียบชาร์จตรงนี้
เสียบชาร์จได้เลยครับผม
ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีปุ่มปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า ก็ถอดเปิดได้ประกอบได้
ใช่ อือฮึ
คือจะชาร์จเนี่ยเราต้องอาศัยการใส่กรอบตัวนี้เท่านั้นจะชาร์จโดดๆไม่ได้
ใช่ครับผมเพราะว่าตัว ตัวนาฬิกามันจะไม่มีพอร์ตอะไรเลย
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเทอะทะไปแล้วก็ไม่อยากจะใส่อย่างนี้พกพาตลอดทั้งวัน
อือฮึ ใหญ่ๆ ใช่ อือฮึ
แล้วก็เอาไว้ชาร์จที่บ้านตัวนี้ก็เก็บไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ
ครับผม เก็บไว้ที่บ้านก็ได้ แต่ว่าก่อนจะเก็บเราต้องเอา ตัวนี้มาใช้ในการเชื่อมต่อกับตัวมือถือก่อน
อ๋อ คือตัวนี้ใช้ในการเชื่อมต่อด้วย
ใช้ในการเชื่อมต่อด้วยใช่ก็คืออาจจะ
ครับอาทำยังไงครับ
ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เราอาจจะจำเป็นต้องใส่
อ๋อ
ประกอบกันไว้ แล้วก็เอาตัวโน้ตสาม
ครับ
มาแตะที่ข้างหลังเครื่อง
อ๋อ แค่แตะเองเหรอครับ
ใช่ มันก็คือใช้ความสามารถของ เอ็น เอฟ ซี
อื
นะครับในการในการเรียกหาแล้วก็ตัวโน้ตมันก็จะไปโหลดตัว
ม ครับ
Gear Manager คือเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ให้ดาวน์โหลดสำหรับควบคุมนาฬิกาตัวนี้
อืม อืม อันนี้มัน pop up ขึ้นมาให้เองไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ก็คือถ้าครั้งแรกยังไม่เคยมีการเชื่อมต่อมา มันก็จะ pop up ขึ้นมาแล้วให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ครับ อืม แอปพลิเคชันก่อน
ใช่ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดเชื่อมต่อได้เลยนี่นะครับ
อืม อันนี้ก็คือการจับคู่โทรศัพท์มือถือเครื่องที่เราใช้กับ
จับคู่ อือหือกับนาฬิกา
นาฬิกาเรือนที่เราใช้เท่านั้นเอง
ใช่ครับผม
ครับ
มันก็จะมีบอกชื่อรุ่นของนาฬิกาชื่อรหัสอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น
ครับ
อือหือแล้วก็
แล้วเราก็จัดการโหลดแอปเชื่อมต่อไปเสีย
ใน ใช่ ก็คือในในตัวแอปเนี่ยเราก็มันก็จะสามารถใช้ในการควบคุมนาฬิกาได้ส่วนหนึ่ง อย่างเช่นเราสามารถเข้าไปปรับ
ครับ
รูปแบบนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราสามารถตั้งได้ว่าในหน้าหลักอย่างอย่างตอนนี้ที่แพทตั้งไว้ก็คือเป็นนาฬิกาพร้อมกับจำนวนก้าวที่เดินในแต่ละวันนะฮะ
อ๋อ ครับ ก็นับก้าวให้ด้วย
หรือว่า ใช่ หรือว่าเราจะเลือกเป็นเป็นแอปลัดอย่างเรียกกล้องเรียก
ครับ
อันนี้เป็น S Voice ในคือในในนาฬิกาตัวนี้ก็คือสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้
อืม สั่งงาน ครับ
ครับผม แล้วก็จะมีแบบเป็นนาฬิกาต่างนาฬิกาคู่ก็คือแสดงเวลาต่างประเทศได้
อ๋อ ครับ
อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะมีมีรูปแบบให้เลือกหรือจะเป็นเข็มก็ได้
เออโอ้หลายแบบเลย
นะครับ
อา
ก็คือในอนาคตก็คาดว่า Samsung น่าจะทำตรงนี้ออกมาให้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันมันถือเป็นลูกเล่นที่สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลา
ครับ เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอ
ใช่ แล้วก็มาดูดูตัวแอปแอปพลิเคชันที่ให้มามันก็จะมีอย่างตัว
ครับ
Media Control เราสามารถใช้นาฬิกาควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเล่นมัลติมีเดียในเครื่อง
ครับ
Note สาม ได้
อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็ ฟังเพลง หยุดเพลง pause เพลงได้หมดเลยครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกัน
ครับ
ก็คือมี S Voice มีกล้องถ่ายรูป มีจับเวลานับถอยหลัง
โอ้
เข้าไปตั้งค่าเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็คือการนับก้าวก็
ครับ
เวลามันจะนับกับการที่เราแกว่ง
แกว่งแขนอืม
แกว่งแขนใช่ แล้วก็อันนี้ค้นหาอุปกรณ์ก็คือสมมุติเราวางนาฬิกาทิ้งไว้เราสามารถกดตรงนี้เพื่อ
ครับ หามัน
หาให้นาฬิกามันส่งเสียงขึ้นมา แล้วเราก็จะได้รู้ว่านาฬิกาอยู่ตรงไหน
อ๋อ ครับ
นะครับ ใช้เป็นโทรศัพท์ได้ดูพยากรณ์อากาศได้นะครับ
โอ้ฟังก์ชันเยอะมาก
ก็คือ ก็คือจะค่อนข้างครบเพียงแต่ว่าในอนาคตมันก็จะตัวแอปพลิเคชันพวกนี้มันก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
อย่างตอนนี้ล่าสุดก็เหมือนมี ไลน์ ประกาศออกมาแล้วว่า
อืม
อนาคตมันก็สามารถใช้ใช้งานผ่านตัวนี้ได้อาจจะใช้ดูข้อความหรืออะไรเป็นต้นนะครับ
เนาะ โอ้โฮ อา
แล้วก็พวก
จะพิมพ์ส่งเลยก็กระไรอยู่นะ <laughs>
หน้าจอมันเล็กไปนิดนึงนะฮะแล้วก็
ครับ
นี้ก็จะมีแบบพวก Samsung App ที่ใช้งานคู่กับตัว Galaxy Gear เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีให้เลือกโหลดอยู่
ครับ
นะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้
อันนี้แยกหมวดหมู่ไว้เนาะ
ใช่
ครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกการตั้งค่าอย่างสมมุติ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งถ้าสมมุติเราใส่นาฬิกาอยู่ใกล้กับตัวมือถือ
ครับ
เวลาเราเรียกขึ้นมาใช้งาน เราไม่จำเป็นต้องไปปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ เพราะมันมันถือเป็นการยืนยันตัวตนเราแล้วว่าโอเคเราใช้มือถือเครื่องนี้อยู่
อืม ก็เป็นคนเดียวกันอืม
อือฮึมันก็จะมีโหมดให้สามารถเราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็อย่าง การตั้ง มันจะมีอย่างที่ตัวนาฬิกามันจะมีปุ่มเพียงปุ่มเดียว
อ๋อ
อยู่ด้านข้างอย่าง
เดี๋ยวผมต้องถอดออกมาก่อนที่จะเห็นนะฮะ
ใช่
นี่นาฬิกา คือตัวเรือนเปล่าๆนี่ไม่มีอะไรเลยนะมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวแค่นี้เอง
อือฮึ ใช่ก็มีปุ่มปุ่มเดียว คือปุ่มนี้เราสามารถตั้งได้ว่าเวลาเรากดสองครั้ง จะให้มันเรียกใช้งาน S Voice เรียกกล้องถ่ายรูปเรียกเรียกตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องอะไรก็ได้
ครับ
นะครับอือฮึ แล้วก็อันเนี้ยก็คือนอกจากนี้ก็อย่างสมมุติเวลาเราถ่ายรูป จากนาฬิกาเสร็จ รูปมันก็จะส่งมาในเครื่องอัตโนมัติเราก็สามารถเข้าไปดูรูป
อ๋อ คือนาฬิกานี่อัจฉริยะมากขนาดมีกล้องถ่ายรู่ปนะ
ใช
เดี๋ยวขออนุญาตให้ผู้ชมดูกล้องถ่ายรูปที่ซ่อนอยู่ในนาฬิกานะ
ครับผม
จะอยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ ก็คือเวลาเราใส่มันก็จะหันหน้าออก
อ่า ถ้าเราใส่นาฬิกาอยู่เนี่ย กล้องถ่ายรูปจะหันหน้าออกแบบนี้
ก็คือสามารถ
ถ่ายรูปได้เลย
ใช้ถ่ายรูปได้ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้าน
โอ้โห
หนึ่งจุดเก้า ล้าน แล้วก็รูปที่ออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
เราสามารถเอาไปอัพ Instagram อะไรได้เลย
อ๋อถนัดเลยแหละอ่า
นะครับอ่าแล้วก็ถ้าจะใช้ในการถ่ายวิดีโอก็จะได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกัน
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันจะจำกัดระยะเวลาในการถ่ายได้ที่ สิบวินาทีเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
อืม ก็อาจจะต้องถ้าจะใช้นานๆก็อาจจะต้องถ่ายแล้วมานำมาต่อกันในเครื่อง เพราะในตัวเครื่องมันก็จะมีมีตัวฟังก์ชันตัดตัดวิดีโออยู่
อืม ตัดต่อเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นรูปที่ถ่ายจากนาฬิกา
อืม นี่ตัวอย่างนะครับ
อือฮึ
นี่คือรูปที่ถ่ายจาก
จากตัวนาฬิกา
นาฬิกา Galaxy Gear รุ่นนี้นะครับ
ความชัดก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอะครับกับ
อืม
กับอุปกรณ์เสริม
ครับ
ไม่ได้ใช้งานหลักเป็นหลักนะครับ
ถ้าจะถ่ายจริงจังหน่อยก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายก็ได้ แต่ว่าถ้าจะถ่ายแบบรวดเร็วนะครับ
ใช่
ก็สามารถใช้นาฬิกาถ่ายได้เหมือนกัน
อือฮึก็อย่างที่บอกว่ามันจะ sync เข้ามาอยู่ในอัลบั้มโดยอัตโนมัติ
ครับ อืมถ่ายเสร็จปุ๊บ
นี่นะครับ
ซิงค์มาที่โทรศัพท์เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย
อือฮึก็จะส่งผ่านผ่านบลูทูธอ้าว
ฮะ อ๋อคือใช้เทคโนโลยีบลูทูธในการเชื่อมต่อ
อืม บลูทูธใช่
ซึ่งถ้าเกิดนาฬิกากับโทรศัพท์อยู่ห่างกันเกินรัศมีของบลูทูธเนี่ย
อยู่ห่างกัน
มันก็จะเตือนใช่ไหมฮะ
ก็ก็จะเตือนก็จะเตือนว่าขณะนี้อยู่นอกรัศมีแล้ว
อ๋อ
นะครับ
เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่รองรับ
เป็นฟังก์ชันที่ สามารถช่วยใช้ควบคุมจากมือถือได้ทีนี้เรามาดูที่ตัวนาฬิกา
ครับ อ่า มาดูตัวนาฬิกาบ้างดีกว่าคุณแพท
อ่าฮะอย่างอันนี้คือหน้าจอหลักครับผม
นี่นะฮะ อันนี้หน้าจอที่คุณแพทตั้งไว้แล้ว
อันนี้คือที่ตั้งไว้ถ้า
จะเป็นบอกเวลาแบบดิจิตอลแล้วก็จำนวนก้าว
อ่า ครับผมจากหน้าจอหลักเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเลือกได้
อ๋อ ก็เหมือนมือถือเลย
อ่าใช่ หรือว่า
ฮะ
เราสามารถลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง อันนี้จะเป็นโหมดกล้อง
อันนี้คือเข้าโหมดถ่ายรูป
ใช่ก็สามารถ
นะกล้องอยู่ตรงนี้ อ่า เห็นมือผมเลยเห็นไหมฮะ
สามารถ แตะที่หน้าจอเพื่อถ่ายได้เลย
ว้าบ อ่าก็ถ่ายรูปมือไปแล้วเมื่อกี้
นะครับ พอถ่ายเสร็จมันก็จะส่งเข้ามือถืออัตโนมัติ
อ๋อครับ
อือฮึ เวลาปิดโปรแกรมต่างๆ ก็จะใช้การลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนี่นะครับ
ครับ
มันก็จะกลับมาหน้าหลัก หรือว่าเราลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ครับ
อันนี้จะเป็นโหมดโทรศัพท์ เราก็สามารถกดเลขหมายเลขแล้วก็กดโทรได้เลย
อื ม คือกดโทรออกจากเครื่องนี้ได้เลย
ใช่
นะครับ อ๋อ
ครับผม
แล้วเวลาโทรล่ะครับทีเนี้ย เราต้องเอาหูแนบโทรศัพท์ไหม หรือว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆใช้นาฬิกาได้เลยเหรอครับ
ใช้ตัวตัวนาฬิกาในการโทรได้เลย ใช่ครับผม
อ้าวนาฬิกามีลำโพงกับมีไมค์ด้วยเหรอครับ
ก็อันนี้เวลาสมมุติเราใส่
อื้อฮื อ
ตัวลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อันนี้คือลำโพงสำหรับหูฟังใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วก็ตัวไมค์จะอยู่ด้านข้าง มีสองฝั่งก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ๋อ นี่ไมค์ เป็นรูเล็ก
เป็นรูเล็กๆอยู่
ๆ อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนโทรมา
ใช่แล้วก็ยก
ไม่จำเป็นจะต้องยกโทรศัพท์
ใช่
ล้วงออกมาเลย
ก็คือเวลาโทรเข้ามันก็จะมีขึ้นที่หน้าจอเลยว่า
ครับ มีคนโทรเข้า
มีสายนี้โทรเข้า เราสามารถลากซ้ายลากขวาเพื่อรับ
อืม อ๋อ
โทรศัพท์ได้เหมือนในในโทรศัพท์ปกติ
ครับ ครับ แล้วก็เอามาแนบหู
อือฮึ ใช่ เพียงแต่
นะครับ
ถ้าเราจะใช้นาฬิการรับ เราก็ลากที่ตัวนาฬิกา แต่ว่าถ้าเราจะใช้มือถือรับ
อ๋อ
เราก็ไปลากที่มือถือ
ครับ
มันก็จะต่อที่มือถือปกติขึ้นมารับ
อืม
นอกจากนี้มันก็จะมีอย่างโหมดรายชื่อ
ครับ
เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็
ครับ
เรียกดูรายชื่อที่อยู่ในเครื่องได้
อ๋อ ก็คือเป็นรายชื่อที่อยู่ใน
นี่นะครับ
คอนแท็กต์ ของเรา
ครับผม
เราก็สามารถคลิก
เพียง
อ่า แตะลงไปเพื่อโทรออกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ หรือว่าดูบัน
ฉลาดมาก
บันทึกการโทรล่าสุดนี่นะครับ
ครับ ว่าเราโทรไปหาใครบ้าง นี่ขึ้นตรงนี้หมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ครับผม
โอ้โฮ
แล้วก็ต้องไอ้ตรงนี้เราสามารถกดลาก
ครับ ลบ
เพื่อส่งข้อความได้
อ๋อ ส่งข้อความได้เลย
เพียงแต่ว่าในการในการส่งข้อความ <laughs> เราคงไม่มานั่งพิมพ์
ส่งยังไงล่ะครับ <chuckles> เออ
มันก็จะใช้ความสามารถของตัว
ก็ส่งเป็นข้อความเสียง
S-Voice ในการแปลงเสียง
อื
ครับแล้วก็เป็นพูดพูดเป็น
ม ครับ
ข้อความภาษาอังกฤษเข้าไปตัว S-Voice มันก็จะแปลงออกมาเป็นข้อความให้
อืม เป็น text ให้ใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีมีคำสั่งออกมาให้เรายืนยันว่าจะส่งข้อความนี้
อืม
นะครับ
โอ้โฮ ฉลาดมาก
ใช่ ก็จะเป็นเป็น
เริ่มอยากใช้แล้ว
เป็นฟังก์ชันของ S-Voice ที่มาอยู่ในเครื่อง
ครับ
เพียงแต่ว่าไอตัวตัว
อืม
S-Voice อันเนี้ยมันอาจจะใช้ได้ไม่ไม่เหมือนในมือถือ
อืม
อาจจะใช้ได้แค่ใช้โทรใช้ใช้สั่งโทรออกใช้ส่งข้อความ
ครับ อืม
ใช้เช็คนาฬิเช็คเวลา
อืม อืม
นะครับเนี่ยมันก็จะมีมีคำสั่งบอกอยู่
ครับ ก็อ่านข้อความได้นะครับ
อ่านข้อความใช่
จะโทรกลับ
ตั้งตั้งนาฬิกาปลุกนะครับอืมก็สามารถสั่งได้
เออ อืม
เพียงแต่ว่าต้องใช้คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นตอนนี้เนาะ
อ๋อครับ ก็ต้องไปฝึกภาษาอังกฤษนิดหนึ่ง เพื่อให้เครื่องมันเข้าใจเรา <laughs>
ใช่ ใช่ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีรายชื่อรายชื่อคำสั่งที่สามารถสั่งงานได้อยู่
อ้อ ครับ
ถ้าเราสั่งไปนอกเหนือ มันก็จะบอกว่าให้ให้คุณไปใช้กับที่โทรศัพท์ละกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนั้นแทน
ก็ฟังก์ชันก็ยังจำกัดอยู่นะครับแต่ก็รวมฟังก์ชันที่จำเป็นไว้แล้วแหละ
ใช่ ครับผม อืมแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือน
ครับ
ถ้าเรามีข้อความเข้าหรือมีสายไม่ได้รับ
ครับ อืม
เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้อย่างอันนี้
ก็เหมือนกับ notification ของเราใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็คือข้อความที่
ที่ยังไม่ได้อ่าน อืม ครับก็มี
นี่นะครับ
missed call อะไรก็ได้
มี missed call มีอะไรก็ได้ มันก็จะส่งมา
มีเมสเซจนะครับ
เราก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้เลยครับผม
อ๋อครับ
อือฮึ
โอ้โฮ work มาก ๆ เลย
แล้วก็
เข้ามาเมนูนะครับ
นอกจาก นอกจากข้อความมันก็จะมีอย่างอันนี้เมื่อกี้ที่บอกเป็นบันทึกเสียง
ข้อความ บันทึก ครับ
ครับ จะได้ที่ห้านาที
กดอัดเสียงได้เลย
ครับผม
อ่า มันก็จะให้ ห้า นาที ใช่ไหมครับ
ให้ห้านาทีแล้วก็
อา
พออัดเสร็จมันก็จะส่งเข้าไปในเครื่องให้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
อัดเสียงก็อันนี้เป็นแกลเลอรี่รูปที่ถ่าย
ภาพ
ถ่ายจากกล้องเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้
อันนี้เฉพาะที่ถ่ายจากกล้องนาฬิกาเท่านั้น
กล้องตัวนาฬิกาใช่แล้วก็ดูมีซูมได้
ครับ ซูมได้ด้วยโอ้โฮ
ใช่ใช่สองนิ้วเหมือนเดิม
นี่จอขนาดนี้ยังอุตส่าห์ให้ซูมได้นะเก่งมากเลยเนี่ย
ตัวตัวจอมันจะอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้ว
นี่เหรอครับ
ครับผม
โอ้โฮ
ก็ถือว่าใหญ่ไหมก็ก็ในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้มัน
อืมผมดูแล้ว เอ๊ะ ประมาณ สามจุดสอง เซนไหมครับคุณแพทใช่ไหม?
อันนี้หน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดหกสามนิ้วอ่ะ
อ๋อ ครับๆหนึ่งจุดหกสาม
ครับผม
นิ้วนี่วัดตามแนวทแยง
ใช่
นะ ถ้าวัดตรง ๆ แบบนี้ผมว่านิ้วเดียวนะเนี่ย <chuckles> หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะ
<laughs> ประมาณนั้นอืม
น่าจะได้ครับ
อืม
ก็ดูรูปได้ก็แล้วกัน
ดูรูปได้
นะ
แล้วก็อันนี้เป็น Media Control ที่เมื่อกี้
อ๋อ อย่างที่บอกเมื่อกี้
ก็คือสั่งเล่นเพลงได้แล้วก็
ครับ อา
เสียงมันก็จะมาออกที่ตัวนี้
คือ กดเพลย์ปุ๊บเนี่ยนะครับ เสียงก็จะออกที่ Galaxy Note สาม
ที่ตัว
ของเราเลยทันที
ใช่แล้วก็สามารถสั่งเปลี่ยนเพลงได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ
เพิ่มสั่งเพิ่มลดเสียงได้
โอ้โฮ ฉลาดมาก
อืมอันนี้เป็นนับก้าว
นับก้าวนี่ชอบจริง ๆ เลย
ก็คือ
วันหนึ่งเราเดินกี่ก้าวกันนะ
วันหนึ่งเราจะเดินกี่ก้าวเราก็
มันบอกแคลอรีด้วย
ใช่ เราสามารถตั้งเป้าหมายได้ว่าวันนี้เราต้องเดินให้ถึงกี่ก้าวพอเดินถึงปุ๊บไอตัวมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกว่าวันนี้คุณทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ <chuckles> อา อา โอ้โฮ เดี๋ยวผมตั้งไว้ห้าร้อย
แล้วก็
ก้าวก็พอถ้าอย่างงั้น <chuckles>
แล้วก็ที่โดดเด่นก็คือตัว
อืม ครับ
นาฬิกาเนี่ยมันจะใช้คู่กับตัว S Health
อื
S Health ที่มีอยู่ในตั้งแต่
ม ครับ
เอส สี่ก็คือตัว
ครับ ดูสุขภาพของเราดูแล
ใช่ก็คือมันจะส่งโปรไฟล์เนี้ยเข้าไปอยู่ในมือถือแล้วก็ตั้งค่าต่างๆในมือถือได้เลย
ครับ อ๋อ
ก็อำนวยความสะดวกว่า
โอ้โฮ
นิดนึงนี่นะครับ
นับก้าวแล้วก็ตั้งค่าต่าง
นอกจากนับก้าวมันก็จะมี
ๆ
ใช่เป็นตั้งค่าก็
ครับ ครับ
ตั้งความดังตั้งนาฬิกาตั้งความดังเสียงตัวความสว่างหน้าจอ
อืม ครับ ครับ
นะครับอือ
เนี่ย จอภาพดูได้
ใช่
จะให้สว่างขนาดไหนหมด
แล้วก็เราสามารถเลือกสีสีหน้าจอได้
โอ้โฮ โอ้โฮ แจ่มเลยนะครับ
จะมีประมาณนี้นะครับ
โอ้โฮ เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้
ถ้าสมมุติเราเลือก
นะ เป็นสีส้มโอ้โฮ
หน้าจอหน้าจอมันก็จะ
สวยดีมากเลย
สว่างขึ้นมาครับผม ส่วนแอปตรงนี้มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เหลืออยู่ที่เราไม่ได้ดึงออกมาอยู่ในหน้าหลัก
อือฮึ ครับ
ตรงนี้เราสามารถปรับปรับเปลี่ยนได้ในตัวมือถือนะครับ
อืม ได้หมดเลย อ๋อ
พยากรณ์อากาศ
ครับบอกได้เลยตอนนี้ที่บางลำพู
ก็จะมีบอก
สามสิบสอง องศา
ใช่
อื้อฮือ
ก็มันก็จะ sync ข้อมูลจากตัวมือถือมาเนี่ยแหละ
อืม ครับ
นะครับ
สมชื่อนาฬิกาอัจฉริยะจริง ๆ คุณแพท
แล้วก็นี่ปฏิทิน
นี่ให้ดูทุกฟังก์ชันเลย อันนี้คือ
ตัวปฏิทิน
ครับ
อย่างวันนี้
อามี
อันนี้มัน sync กับ Facebook ไว้ก็จะมีบอกวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อครับ สบายเลยวันนี้
นะครับ
ไม่ลืมแล้วล่ะวันเกิดเพื่อนวันนี้นะครับ
ใช่
ขึ้นที่หน้าจอนาฬิกาเลยทีเดียว
ใช่
เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่านาฬิกาเนี่ยนะครับ อ่าที่วางจำหน่ายเนี่ย
ครับผม
รูปร่างหน้าตามันก็เป็นแบบนี้แหละนะถ้าจะใส่ตัวนี้เข้าไปใช่
อืมแต่จะมีหลายสี อืม
คุณแพทบอกว่ามีหลายสีด้วยนะ
ครับผม
ไปเลือกเอาตามความชอบเลยว่า <laughs> มีสีอะไรบ้างสีเยอะมากฮะ
ใช่ มีสีขาวสีเหลืองสีส้มสีเทาอะไรประมาณนี้
อืม ที่จะเปลี่ยนไปตรงสายนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงหน้าปัดตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่ครับผม ก็ยังเป็นสีเงินเงินอยู่
อ๋อครับผมราคาล่ะครับทีเนี้ย
อืม ราคาราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท
แปดพันเก้าร้อย บาท
ครับผมแต่
อ่าถ้าเกิดซื้อโน้ตสามไปแล้วนะอยากได้นาฬิกาคู่กันก็เพิ่มเงินอีก
ก็
แปดพันเก้าร้อย
กับ ครับผมแต่ว่า
ก็จะได้นาฬิกาอัจฉริยะ
อาจจะมีโปรโมชั่นออกมาในช่วงแรกก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่า
เออ
Samsung จะจูงใจลูกค้าที่ซื้อ Note สามไปยังไงนะอืม
อ๋อฮะเอาล่ะน่าสนใจทีเดียวสำหรับนาฬิกาอัจฉริยะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เนาะของคนที่ใช้นาฬิกาหลังจากที่ก่อนหน้านี้โซนี่ก็ทำออกมากุยตลาดไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ต้องมาลุ้นเหมือนกันว่ารุ่นนี้จะเปรี้ยงปร้างหรือเปล่านะครับเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณแพทย์ที่มาให้ข้อมูลกับเรามากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ใช่ ครับผม
สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมาจับสลากหาผู้โชคดีนะครับจากการร่วมสนุกกดไลค์และกดแชร์รูปของเราบนหน้าวอลอย่างถูกต้องครับวันนี้ผู้โชคดีจะได้รับกระเป๋า Panasonic Lumix G ใบนี้ไปครับผู้โชคดีนั้นอยู่ในนี้แล้วครับเดี๋ยวผมหยิบมาหนึ่งใบครับ ผู้โชคดีได้แก่ผู้ที่ใช้นามว่าคุณ หวานนวลนะครับแล้วทางรายการจะติดต่อกลับไปหาท่านครับสัปดาห์นี้เรามีของมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับเป็นกระติกน้ำอเนกประสงค์ใช้สำหรับเก็บน้ำร้อนเย็นจาก Microsoft นั่นเองกติกาเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามากดไลค์และกดแชร์รูปภาพของผมที่ถ่ายพร้อมกับกระติกน้ำนี้ได้ใน wall ของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอส ที วี ดอท ดิจิทัล ทู โก นะครับและผู้ที่ทำถูกกติกาเราก็จะรวบรวมรายชื่อของท่านจับสลากหาผู้โชคดีได้รับกระติกน้ำใบนี้ไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Digital to Go ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ